สวัสดีครับ ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาแบ่งปัน การ ถ่ายทอด หรือการแนะนำเพื่อนๆมาสร้างธุรกิจแบบง่ายๆนะครับ หลักการ ระบบของเรามีแค่ 4 ขั้นตอนนะครับ ทำตามระบบ 1 1 1 1 1 4 ตัวนะครับ ง่ายๆเองนะครับ คือ ถ่ายทอด ระบบออกไปให้ทุกรหัสทำตาม หรือทำเหมือนกันให้ได้นะครับ คือระบบ 1111 นะครับ คิดว่าโอกาส ตัวเลขสะสมได้ตามตารางเป็นไปได้แน่นอน เป็นไปได้ไหมนะครับ ลองศึกษาดูนะครับเนี่ย ถ้าเราทำตามนี้จะเป็นไปได้ไหมนะครับ หนึ่งอย่างแรกคือเชิญชวนนะครับ คุณต้องเริ่มต้นก่อนสมัคร 900ทำธุรกิจนะครับ สมัครปุ๊บก็โหลดแอปลงมือลงเครื่องนะครับ เพื่อไปซื้อสินค้า นะครับ แล้วก็ 2 ก็คือ ใน 1 เดือนแนะนำ1รหัสให้ได้30 กว่าวันนี้นะครับ แนะนำให้ได้1รหัสครับมาเริ่มต้นเหมือนเรา1ที่ 3 ก็คือ ใน 1 เดือนสร้างยอดตัวเอง ยอดซื้อนะครับให้ได้1ยอด หรือมากกว่านั้นก็ได้แล้วแต่นะครับ ซื้อใช้เองหรือ ลอง แนะนำก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ให้ได้1ยอดซื้อ 4 ครบ 1 ปีหรือ 12 เดือนนะครับสำเร็จได้แน่ความชัดเจนจะเห็นชัดนะครับ นี่คือหลักการง่ายๆทำ ตามระบบแค่นี้เองนะครับ 4 ขั้นตอนนะครับ แล้วก็ให้เพื่อน คนที่เราแนะนำ มาสร้างเหมือนเรา หลักการเดียวกันเลยนะครับ ตามสไลด์นี้เลยนะครับ ทบทวนอีกครั้งนะครับทำตามระบบ 1 1 1 1 1 4 ตัวนะครับ1คือ1แรกคือสมัคร1ที่ 2 ก็คือ แนะนำ ให้มาเริ่มต้นเหมือนเรา1รหัสใน 1 เดือนนะครับ1ที่ 3 ก็คือ สร้าง ซื้อใช้สินค้ายอดส่วนตัว 1 ยอดขึ้นไปนะครับ1ที่ 4 ก็คือใน 1 ปีนะครับหมายถึง12 เดือนเนี่ย ถามว่าสำเร็จได้ไหมสำเร็จได้แน่นอนถ้าเราทำตามนี้นะครับ ทำต่อเนื่องออกไปทุกๆเดือนจนครบ 12 เดือนหรือ 1 ปีนะครับ เชื่อว่าเงินล้านเรามีโอกาสเห็นแน่นอนนะครับให้คนธรรมดาธรรมดาจับเงินล้านได้นะครับด้วยระบบนะครับ ฝากไว้เท่านี้ครับ ปิดตัวไหนเอ่ย ปิดก่อน